ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าทำไมชื่อกรุงเทพทำไมถึงยาว คลิปนี้มีคำตอบค่ะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่องกะทิมูฟวี่ เย่ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันคุณครูวันครูนะคะ เราก็เลยอยากจะมาเป็นคุณครูหนึ่งวันนะคะ เราก็เลยแบบว่าอยากจะมาพูดถึงเรื่องทำไมถึง ทำไมชื่อกรุงเทพทำไมถึงยาวนะคะ ก็เลยมีคลิปนี้นะคะ ก็เลยมีคำตอบให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ หรือแบบว่าอยากคอมเมนต์อยากจะมาร่วมสนุกอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้กันได้เลยนะคะทุกทุกคน อ่าเรามาพูดถึงเรื่องทำไม กรุงเทพทำไมถึงยาวนะคะ ก็เราจะมาบอก กันก่อนนะคะ ว่าชื่อกรุงเทพเนี่ยยาวมาก คือมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็แบบว่า ชื่อเนี่ยยาวจริงๆเลยนะคะ เรามาพูดถึงความหมายของ ชื่อนี้เลยนะคะ ก็ แบบว่ามันยาวมากๆเลยนะคะ อ่ะ ทำไมถึงชื่อกรุงเทพทำไมถึงยาวนะคะ ก็เนื่องด้วยจาก พระราชนิพนธ์นะคะ ในข้อนี้ทำให้เรานะคะเข้าใจ ว่ากรุงเทพเนี่ย มาจากพระนามของ พระ พระมพระพุทธม มหามณีนะคะ รัตน ปฏิมากร มาร่วม มารวมกับชื่อเมืองรัตนโกสินทร์ กลายเป็นชื่อกรุงเทพที่เป็นชื่อยาวๆ ทุกคนรู้ไหมคะว่าชื่อที่ยาวที่สุดเนี่ย มันชื่ออะไร ถ้าตอบได้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ แต่แบบว่าเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะ อ่าชื่อยาวๆที่เราเคยเรียนกันนะคะ ชื่อกรุงเทพมหานครนะคะ ยาวมากๆยาวจริงๆ เราเคยสอบนะคะ ตอนน่าจะประมาณช่วงสักประมาณมสองเนาะ ชื่อมีชื่อว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกฮันเน่ไม่รู้ละสิ ยาวเป็นหางว่าวเลย เด้นี่เลยนะคะก็คือชื่อ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทยายุทธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานวตารสถิตสักทติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ เห็นไหมล่ะคะชื่อยาวขนาดไหนอะ นี่แหละค่ะก็คือแบบเป็นที่มาที่ไปของชื่อกรุงเทพ ถ้าจะเรียกสั้นๆนั่นก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชื่อมันอาจจะยาวแต่ว่าหัวใจอะไม่ยาวนะครับ ก็อาจจะไม่เก็ตมุกสักเท่าไหร่เนาะโอเคนะคะ อ่ะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้เป็นวันครูขอให้คุณครูมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ถ้าใครมีความจุดมุ่งหมายอยากจะเป็นคุณครูก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย